กินน้ำแข็งลูก กินน้ำแข็งเลยค่ะ เออ เก่งมาก เออ ตัวเล็กกินน้ำแข็งหรือเปล่า เนี่ยแม่กินน้ำแข็งแล้วเดี๋ยว แม่กินน้ำแข็งแล้ว แม่กินน้ำแข็งแล้ว เออ คนท้องกินน้ำแข็งลูก เออ บีสองตัวเล็กกินน้ำแข็งค่ะ โอ้ ชื่นใจ ชื่นใจลูก ชื่นใจ ชื่นใจ น้ำแข็งนะลูกนะ เออ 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 กิน นี่ไง อ่ะ หญ้า แม่เก็บหญ้ามาให้ อ่ะ กินเลยลูก กินเลยลูก แอบกินหญ้าไปลูก เปล่า แม่เทก่อน มีสองรสนะ มีสองรสอ่ะ อันนี้รสตับ ตัวเล็กคะ ตัวเล็กคะ ตัวเล็ก อ่ะ แม่ให้ เปอร์เปล่า ตัวเล็กคะ ตัวเล็ก อ่ะ แม่ให้ จุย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 อ่ะ มีสอง คนท้องคะ ตัวเล็ก ตัวเล็กแม่ให้ คนท้อง ตัวเล็กแม่ อุ้ย ให้ตัวเล็ก ตัวเล็กกินน้ำแข็งเหรอลูก ตัวเล็กชอบกินน้ำแข็ง ชอบเล่นน้ำแข็งนะตัวเล็กอะ ตัวเล็กชอบเล่นน้ำแข็ง ใช่ไหมลูก ดูกระดิกหาง คนท้องกระดิกหางลูกหมาเนี่ย แล้วบีสองก็จะเล่นกับแม่ นี้นั่งมาต้องรีบให้ก่อนเลย คนนี้ยืน อ่ะ รีบให้ก่อนเลย อ่ะ หาที่ลงลูก หาที่ลงลูก นะลูก โอ้ มาส่งแม่ลูก ไปนอน ไปนอน แม่ปูที่นอนให้ละป่ะ ฝันดีค่ะ Good night ให้กับ Good dream นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะลูก เออ นอนลูก นอน หิวก็กินอาหารนะคะ เออ นอนเถอะลูก ฝันดีค่ะ ฝันดีค่ะลูก